น้องต้องถ้วยใส่อะกะปีแรงตรงๆเลยอีแรงไรละกันปีแรงตรงๆแรงมาเลยกะ คือตรงนี้ หันเลยกะเลยแรงว่าเพื่อกะคือพี่จอบแรงตรงๆกะแรงมาเลยกะอย่างนั้นติดอยู่เดียวมันแหละ บอกกันว่าไอ้เสื่องเสื่องสักนิดใหญ่จงเลย ไอ้เสื่องไม่ไปตามยาวตัวมันก็เอาแหละ ไอ้ไรไอ้เสื่องเสื่องตัดยานุ่มเลยเออ ถ้าปันนันได้ มึงแลกแบบกว้านป้าสากไปเลยนี่เออพี่เอ็นชอบกว้านป้าสากหน่อย พี่นุ่นมีอะไรกังวลนะกะ รู้ ไอ้แรงไอ้ก็แรงเลยนี่กะไอ้เจนึกไม่ออกจะก็อยากนี่แม่งอ๋อ แต่ปั้นซื้อแต่เป็นนุ่นเดินว่าหน้าบาแล้วกูว่ากันหน้าอยู่กันนั้น แม้ไม่สวยไม่งามก็ตามเถิดแต่ก็เกิดจากใจไม่มุสา ไม่รู้จะเอาอะไรมาให้จึงเอาภาพถ่ายมาพี่มีความถามว่านี่รูปใคร ไม่เฮ้ยอันรูปใครกันแล้วเองว่าของใคร <laughs> ก็จะรักปักลังสั่งให้น้อง ว่าเนื้อทองรักพี่หรือจะน้อย ถ้าสมัครรักจริงจะเหมือนใจเลยจงก้าวหนีไปแล้วตามประพาย เอ้ยลอยไปตามใจลม ลงไปจงบนกองขี้ม้าไหมนี่แหละจงบนกองขี้ม้าไหม ไอ้ไร ไอ้ไรอย่างนี้ นี่รูปใกล้อย่างนี้แต่มันกองปีโต้แต่เออมันในใจบึ้ง เล่มไกลไกลไกลมั่งอ่ะไอ้ไกลไกลปีโต้กะ <laughs> สอยอย่างนี้ไม่ไหวเล่นนั่นเคยสนใจมั้งไอ้ก็สนใจมั้งได้ไหมเออเจ้านี่ก็ไปไหว้ที่บ้านที่ ให้ไหมกะให้เอาไปตะน้อง ถ้าน้องเอาไปแล้วไปแคว้นมาใจกว่าตอนนั้นปีตั้งทิ้งนึงก็พยายามมาตั้งแต่นั้นมันกินมั่งอ่ะ มันลงนกเอียงเถอะพอทำใจมันกับมันรักมันน่าเองมาแล้ว ให้ฉันจะเอาลูกใต้นี้ไปเลยกะมาบื้อมันแต่ให้ติดเจ้ามาไปกันถ้าเจ้าไม่รังเกียจก็มาตะกะเฮ้เฮ้มาตะกะ <laughs> ที่แม่มึงเลยจึงแล้วกูเล่นให้มึงตี มึงไม่บอกกูใต้โดมาได้บาดลวก ทำจ่อยโต้ปรำปนนะเบื่อมึงบูลายอุบัติ รุ่นนี้แหละบายิ่งอย่างบาไม่เป็นเลย ให้เลยแหละเพื่อนไหนถูกคำไอ้ไอ้ไอ้ใต้อง จังหวะไหนก็ทำอะไรมึงต้องรู้ไว้ได้เพื่อให้เพื่อนไหนให้อยู่ ฮะเอากูยอมแต่ตอนเดียวโบยิงมึงมาเวลามึงจีบยิงจีบแก่นมึงกูหนังควางเดี๋ยวกูช็อตได้ไหมอ่าโอเคกูไม่ได้ว่าอ่านู่นมาแล้วไอ้นู่นหนุ่ยเออน้องตุ้มมาแล้ว น้องตุ้มมาแล้ว สวัสดีครับพี่เทง หายซอยกันแล้ว ใช่พี่เทงแต่ตั้งปัดนี้จูบกันเลยแล้วใช้แต่ตัวอุบาทนี่นะอ๋อจูบกันอุบาทเลย ฮะอ๋อนี่อุบาทนี่กูจูบ อ๋อ เหยียดแม่ไม่ควรจะยกคำปันนี้ตรงกว่าป้าเรากูรักเมื่อแต่กูจะจูบมัน จะใช้แต่จูบกันกลางคนเหรอตายโห้เพื่อ จูบกลางคนดีว่ายิงกันกลางคนเหรอ พอมันแรงแต่งก็มาได้หรอกเหยียดแม่อีได้พูน ว่าน่าได้ว่ากันได้ไงกันนี่แหละ เราแต่จ้าเก้รถป่ารถเที่ยขารถ เต่าด้อยไม่เพราะรักสู้ไม่รักรอยมาตำมาว่าด้อยอยากแปดแหม่ม แต่งไม่ถึงแต่เล่นตัวไม่รักกันเลยไปว่านไม่จะมันยิ่งแต่มึงเดี๋ยว ประเทศไทยคนยิ่งมันยังคนตายมึงอ่ะดอ ไม่รักกันแล้วไปเลยใครบอกไม่รักกันกันรักกันปากกูไปนอนเลยกามาแต่กะไอ้เหี้ย มันมดกูกล่าวหน้าเลือดไป โอ้นี่ก็ปันนี้นี่ก็แล้ว อ่านกินเผื่อนก็ดาวก็ได้ เราปลำแรงดีตายห้องเลยเรากูไม่ไว้ พอจ้าไม่จ้าแล้วกูเนื้อตายจะกูแล้วกูดาวนี่เดี๋ยว ปลาแห้งปลาเค็มกะเออเคยกุ้งเคยปลากะ โลกลองกองโลกหลังชาติราคาตุกตุกกะเออวันนี้ลองกองลดราคากะเลือกเก้าที่มาเลยเรียกว่าจ้ามที่มาอยู่ มาเจอกะเออมาเลยกะแหล่ได้มั้งกะไอ้แมงวันกะเลือกเฮ็ด คนกะไม้ว่างนี้พอดี ไรปนี้ทักที่ก้องกะค่ายอยาก ก้องที่เราค่ายเงินตู้เราไปซื้อก้องเปือนก้องแพง ให้ว่าไปเอาปลาที่ก็ปบไปปลาล่ามเท้าวันนี้เปล่าไปไม่ตัน ปลามาใกล้ด้วยที่ตั้งแต่จริง แหล่ได้มั้งกะแหล่เคย ตอนนี้เคยแกงเคยนำจูบไม่เคยมึงไง ไม่มันปั่นเปลือนี่ท่านตอนนี้เจอไหมเจอไม่เจอกันแง่แหม่มกูไม่ใจต่ำเต้าไรกู เหยียดเต็ดแหม่มท่านด่าเคยอะไรด่ามึงไงเดี๋ยวด่าฉันใจบ่ฉันไม่ผิดไรที่ไม่นี่กูด่าเหยานี่ รักอีตายโอ้งเลยพอเห็นหน้ามึงก็อีบาดหรอก คนไหนได้จะโยปันนี้แต่กูเหยียดดีแม่ ไม่ได้ใกล้แล้วก็ผมรำคาญกับคนเมา โม่เลยมาเตียวด้าแม่ปันนูปันนี้บ่ไอ้บาทหลวงเก็บกล้องใช้รถรุ่นก็บาทตึ๊ด ไอ้อะแม่เอ้ยไอ้ชาบรถยนต์ชนชนหนลาวเลยนะโยรถอะไรก็ขับกันเร็วนี่อันนี้พอรถนั่งต้มเออใจก็แล้วกันก็ปีต้ม อาจารย์ อาจารย์เด้อ เอารถรุ่นมาตุกโลกจิตไปดิ โบยิ่งตบโลกจิตตังอยู่แล้ว แค่เราเป็นนี่เพื่อหยัดแหน อืมเจอเจ๊เก่าๆมันเราเจ๊เจ๊เจ๊แดงบ่น มาไม่กินมันแล้ว ปอปอเราไม่ฉันจะไม่ เชื่อแล้วนะผู้ใจค่ะ แล้วโปรดบอกมาแต่ผู้ใจ กาพี่มีต้องอะไร พี่พันถิงคะ มีปัญหาอะไรอะไรที่พี่ยังกังวลอยู่ก็บอกน้องเถอะค่ะ ก็ พี่มีความกังวลอย่างเดียวแม่เคยเตือนพี่อะเตือนว่าไงอะพี่ เตือนว่าเรานี่มันคนละชั้นเรานี่เป็นลูกคนจนนะโถพี่ความรักมันไม่มีพรมแดนหรอกค่ะ คนจนหรือคนรวยมันรักกันได้ทั้งนั้นน่ะ แต่พ่อเธอไม่กลับแน่นะคืนนี้ไม่กลับหรอกค่ะ เมื่อไรกลับก็ไม่รู้ว่าแค่บอกว่าสามวันแกกลับมาแน่ อืมจ้ะ แต่คืนนี้พี่พันสิงห์นี่ต้องนอนบ้านน้องอะ จ้ะพี่จะนอนแต่พ่อจะกลับมาหรือไม่ก็ไม่รู้ว่า บอกแล้วว่าไม่กลับไม่กลับทางนี้มาพี่ทางนี้อะ กลับเพื่อนเนี่ยไอ้เอิ้นทำไรแล้ว ห่านกับเรา จำไว้กันนะทีหลังเมียแก่ๆเอาตาเอาตา ใช่มึงเห็นไหมกูแดงทั้งตัวเลยไอ้ยะ ใช่เมียแก่เจอทองไอ้ไม้นี่หนามากเป็นหน่อยเห็นไหม แล้วจูบยากันนู่นหน่อยเออตั้งเมียแก่นี่ปะ ใช่จูบยาเรือดีเลยแต่มึงไม่เอา เนี่ยมึงเลยหนามากตั้งหน้านี่กูนี่อ๋อ ใช่ผันเรือไม่รู้จูบหรือนี่กูใจมันปองปากเลย บอกปองแก้มที่น้องผีจูบสักนิดบอกกูจะจูบดัง มันมัดเปลือกปากก็มาอยู่กันน้ำมากตั้งรูมูกกู มึงนี่ไปเอาสักทีกันกูไปเลย กูมาเบื่อไอ้รอยเปื้อน จ่าไปเถงอยู่ แต่น้องคิดถึงพี่เถงมันใจจะขาดเลย ชาตินี้ตั้งชาติถ้ามาบังเอิญว่าพี่เถงตุ่มน้องเลยแต่น้องจะไม่ยอมเลยอ่ะเออพี่ก็เออเหมือนกันเลยน้อง เออในชาตินี้จะก็ รักแต่น้องและใช่เดี๋ยวก็แรงป่าจ้านั่นแหละ น้องก็เหมือนกันเลยพี่เถงเออก็รัก รักแต่พี่นั่นแหละใช่หนูจ้า แกว่กว่าอะไรดีวะเนี่ย จ้าแรงแข็งแข็ง จับเชือกมาทางเปล่าเหนียวดีวะ โอ้โหเจวเลยช่องเจ็ดซี่เจวเลย เอ็นกายมองหาพบกลางคว้ารู้เหมาะ สบายเราไม่ต้องเจาะโจกมันเหมาะรู้มันมี เห็นคนแล้วมานั่งเคียงกายสบายแค่ผ้าชิ้นดีจะตุกขึ้นทุกทีผู้ชายดูดีและผู้หญิงนอนหัวทั้งบนหมอนไม่รีรอเขาชูเป็นเต็มลูกตาคิดดูที่ว่าใครจะไม่รอ ของเจ้าแล้วมันโตเหลือกินปวดใจแทบเปี้ย ครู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  นักเรียน เสมียน นางยาบ้าน เด็กโรงงานปลา เด็ก คนบ้าคนบ้าไม่เอาอะ จารุณี จารุณี เนาวราชเจ็ดมันเบือนเทจ้าได้ออกขึ้นแล้ว นักเรียนเสมียนครูนางยาบ้าน นางยาบ้านนักเรียนเสมียนครูครู ซื้อติดตะเก้าเกียร์ตัวลังเซลมานี่ นักเรียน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  เชื่อแดงเชื่อขาวเชื่อขาวเชื่อแดงเชื่อขาวเชื่อขาวเชื่อแดงเชื่อแดงเชื่อขาวทั้งโค ทั้งโค ทั้งโค ทั้งโคทำเลยอ๋อทำน้องตัวว่าน้องเออรำเพน ทำแล้วน้องเออทำตังโก นกโตไอ้นู่นนุ่ยจักว่าไอ้อุบาทมึงไอ้แม่มหยุด มึงอยากได้กับใครไอ้โตมึงอยากได้กับใครหยุดหยุดหยุดเดี๋ยวใจกูไม่เล่นกับใครกูไม่เชื่อนี่ มึง มาป่ะเด้อมึงไม่เจอกูแกล้งมึงไอ้ต่อยร่างกูมากูใจอ่ะไม่อย่างนี้กูไม่ยอม กว่าป้ามึงไม่จักใครหรอกกูแต่งไอ้ตังมาตัวใหญ่ใช่มึงรู้จักไม้ตัวนี้เลย มาเรื่องเลยไม่กูก็แล้ว เคนตึงก็ได้ดีดี มึงทำมันกูกัน จะใครออกมาอ่าเรื่องเลยไหม ว่ากูไม่แลกนี่ตามแต่กูไม่แลกนี่ เนี่ยเดี๋ยวเบลอกูไม่ดึงกันไม่กูไม่ยอมว่ากูไม่แลกกว่าป้ากูไม่บอกแต่เคยกูไม่บอกการมึงไม่แจกว่ากันกูกูไม่ยอม เออเนี่ยเดี๋ยวเบลอแล้วไงตั้มเป๊ะเป๊ะที่กูบัดที่คนกูบอกไม่จะใครออกไม่เรื่องเลยมึงจักไม่จักไอ้ตัวกูตั้มมึงจักไม่จักเออจักอะบ้าอ๋อแต่บ้าเลยเรื่องขี้ข้ามอะบ้าเลยมึงก็ กำใครก็เออหาย แต่แรกเร็วอย่างไรที่กันเออทำใจจักจิบที่ก็ทำใจนี่ ในเรื่องอะไรกันนั่นเลย จิบที่พ่อนะเออ หนึ่ง ย้ายได้ที่เออ สอง ผมไม่เรื่องจริงกันแล้ววะ สาม สี่ ห้า หกเจ็ด ผมยังอีแรงอันนี้ แปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ามึงไปสร้างเลยเด็กมึงไปไปปนุสร้างแต่กูติดติดใจก็แล้วเออไงรู้ไปผมได้ของจริงกันเลยนั่นนี่ไปเลย นุกกันแล้วเลื่อนเตะ แต่พอบ่าวกับเจ้าการนอนไกล ก็มีต้องช้ำ พอบ่าวกับเจ้าการนอนไกลมีต้องซ้ำ เพราะนางเคยจำก็เคยไม่ ไว้ตั้งหลายร้อยหน เชื่อกับใจไกวกับยากับปะปน เชื่อกับใจไกวกับยากับปะปนผู้ใดตนอยู่ได้ ห้าไม้เลย นกกับแรวแววกับนูกับอูกับเกียรติเพื่อนนะ นกกับแรวแมวกับนูกับอูกับเกียรติบ้านนอนเบียดเศร้าเศร้า การนั่งไม่ต้องเล่าเลย แล้วต้องเข้าใจกันดีผู้ที่เคย ผู้ใจเจยจมจิต สาวนะชื่นจิตใจ แต่นางตัวเอียดตัวอ่อนนาดอง ตัวเอียดตัวอ่อนตัวอ่อนเออ น้องตัวอ่อนมาตัวร้อนตานิด ไม่คิดกลัวมาได้ผัวใหญ่ การมีผัวนี่น้องกลัวอะไร น้ำคอไหม การมีผัวนี่น้องกลัวอะไร ยายตาไงก็ไม่เคยเคยตาย นางคิดดูจะเมื่อนูคืนเกียรติ ถ้ากูอยากยังคืนเกียรติจะมา กูคืนฟังเก่ายังคืนได้ สบายตัวมันเอาหัววัดรอย เห็นไม่เจ็บไม่ชาอะไร คืนบายใจก็ยิ่งใหญ่ยิ่งร้อย เอวบางบางนี่ใจนางน้อยน้อย เมื่อแดดเช้าดูจางข้าวนักแรง จูบตากาจูบตรงนี้ ปบกองดีและใจพี่อะไร น้องเต็มกอดพี่หมดแรง พอเมื่อพี่น้องมัดชีจะตาย ใจนอนดีก็ใจพี่อะไร น้ำตาใจพี่อย่าไปไกล ใจกอดนี้ ใจ นอนตายนี้ตัวน้องนี้สบาย จูบตาใจพี่จูบได้สมรัก เด็กเจ้าเจ้าได้ใจบ้าล้อล้อ พี่บ้ายอจูบน้องก็เกือบบัก พอจูบได้มาจูบได้สมรัก ใจละใจที่จูบไม่รู้เบื่อ ใจปานอมายิ่งก็ใจกาย เด็กบ้าบ้าชอบจูบเจ้าตั้งเอือ พอจูบได้จูบไม่เบื่อ เนื้อต่อเนื้อพี่จูบเบื่อเลย เอาเนื้อเลือกามาเจียเนื้อกา ธรรมชาติมันสามาแต่ไร นางตอลอตั้งเชื่อนอกเชื่อใน ชาต่อยไอ้ไอ้ผู้ใจชื่นใจ มากกว่าปอที่นากาน้องจ้ากลัว